โทรหา
โทรแล้ว
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลจ้าฮอดมาฮอด
ครับผม
มา
เอ่อพี่รอรับได้อยู่ไหนครับอยู่เลิงบ่ครับผม
แม่นค่ะขนส่งเริ่มค่ะ
ขนส่งเรื่อง ดีแม็กสีเขียวนี่
ผมฮอดแล้วครับผม
ดีแม็กสีเขียว
อัน พี่ขี่ขั้นไหนมาเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าดหนาสด
พวกผมไม่โอ้ไอ้เดี๋ยวนี่
ประธานหนาพรน้ำสวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาชาแนลนะคะ มื้อนี้ก็จะมาอาบน้ำตอนนี้บ่ายสองแล้วนะคะ อันเฮาจะไปธุระกันเนาะเฮาก็เลยมาอาบน้ำพอดีโอ๊ตไปเฮ็ดเวียกพึ่งมาแล้วนี้ลุยโทรสั่งด่วน ว่าให้ไปรับของให้แน่อยู่ขนส่งไปเดี๋ยวนี้เด้อว่าซั่น
อะไรวะ มันคืออะไรอ่ะทำไมต้องไปรับที่ขนส่งแสดงว่ามันส่งนี่ไม่ได้ก็
บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยังว่าอีกประมาณสามสิบนาทีเพิ่นจังสิมาฮอดว่าซั่นออกไปเดี๋ยวนี้เด้อเพิ่นว่าพอดีอดกลับมาแต่
อะไรวะ
ไปอันขุดมันพอดีฝนมันตกเนาะเที่เขาจะไปธุระนะมาลาจะไปงานขึ้นบ้านใหม่ผู้จัดการเก่าอยู่เซเว่น พอดีนี่รวยโทรมาด่วนเลยนะคะนี่บอกว่าไปตอนนี้ว่าซั่น เฮาก็เลยต้องอ่าตามคำสั่งนะคะน้ำก็บ่ได้อาบนะคะ ไปด่วนอีหลี อันนี้โอดมาฮอดบ่ทันอาบฮอดน้ำคือเหย้าขึ้นรถมาต่อเลยนะคะ
เอ้า
นี่เพิ่นมาจากไปเฮ็ดเวียก ยังอยู่สภาพแบบว่ายังใส่ชุดทำงานอยู่นะคะ
ดำพีดำมาเลยนะหัวโหลนดำครับ
ข่อยก็มาลัดอยู่หน้าบ้านขึ้นรถมาเลยนะคะเพราะว่าลุยบอกว่าฟ้าวไปเพราะว่าเพิ่นบอกว่าจะมาฮอดแล้วที่ขาดสันบ่ได้เด้ ถ้าผิดคำสั่งนิลุยนี่นิลุยจะด่านะคะ <laughs> บ่ด่าดอกแต่ว่ากะย้านไว้ท่านะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะไปรอรอลุ้นกันว่า
ไม่ไหว มันเป็นหยัง
บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่านิลุยสั่งอีหยังมาเนาะเพิ่นบ่บอกว่า เพิ่นสั่งหยังมาเพิ่นเอาแค่เบอร์โทรเบอร์โทรคนเดียวมาส่งให้แล้วก็ บอกว่าไปรับให้แน่เด้ออยู่ขนส่งว่าซั่นเพิ่นมาอยู่ตัวเพิ่นไปนครพนมอีกแล้ว
อ๋อนี่ดูเอาไปอยู่กับบอก
ไปกับแพ้วพากับผู้ใหญ่บ้านกับ
เดี๋ยวนี้เรายังไม่ได้ไปนะ
พอสิ้นเดือนเขาจะไปพอดีเจ้าขุดมันแล้ว
ใช่
เพิ่นไปอันเพิ่นมอบบ้านแล้วพอดีมื้อเช้านี้มอบบ้านแล้วแล้วอ่าบริษัทบ้านดีมามอบบ้านแล้วนะคะ
เขามาทำไหมไอ้ที่เราถ่ายนั้นเขามาทำไหม
อะไร
ตรงไอ้อะไรนะไอ้ตรงร่องมันไอ้ไหม
ร่องหยัง
ร่องร่องกระเบื้องไหม
โอ้ยเขาเฮ็ดแล้วเพิ่นละพออาจจะเมื่อวานแล้ว มามื้อนี้เพิ่นก็มามอบบ้านแล้วนะคะพยาบาลก็ได้ไปถ่ายรูปนำเขาเจ้าอยู่เห็นเพิ่นไลฟ์สดอยู่ มานี่เพิ่นพากันไปไหว้อันอันนครอยู่นครพนม
ไปไหว้ผู้ศรีสัตนาคราชไปไหว้นครพนมอีกแล้ว
เออไปไหว้ ข่อยก็เว้าผิดเนาะ นางนาริตาก็ไปเด้เพิ่นไปกับพ่อกับแม่เพิ่นกับ
อ๋อ
กับอันเอเล่กับนิลุยกับอัน
ทีมงาน
อัน เมลี่เมลี่ก็ไปนะคะไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปรอรุ้นกันที่ขนส่งกันนะคะ ว่านิลุยสั่งอะไรมาอีกแล้ว ต้องเป็นของที่
อ๋อ
เดี๋ยวมาเพิ่นสิเอามาไว้บ้านสวนนี่ล่ะคือ
กล้องเจ้าก็เห็นอย่างไรอ้วนนะโอ้
โอ้ยอย่าไปโทษกล้องจ้าโทษโตคน
กล้องเจ้าไรเนี่ยเคยนาแย่งอ้วนครับ
โทษโตคนจ้าโตคนอ้วนมันจะไทย
แม่ดอกแม่ดอกแม่ดอก
โอ้ มันจะได้จะของน้อยใหญ่ได้ยุติ ไปพี่น้อง
กล้องเจ้ามีปัญหา
เจอกันตอนไปฮอดขนส่งนะคะ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันมานิลุยสั่งอหย่างมาอีกแล้วนะคะ
โทรหา
โทรแล้ว
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลจ้าฮอดมาฮอด
ครับผม
มา
เอ่อพี่รอรับได้อยู่ไหนครับอยู่เลิงบ่ครับผม
แม่นค่ะขนส่งเริ่งค่ะ
ขนส่งเรื่อง ดีแม็กสีเขียวนี่
ผมฮอดแล้วครับผม
ดีแม็กสีเขียว
อัน พี่ขี่คันไหนมาเนาะค่ะ
เอ่อของผมเป็นรถเชฟกระบะตู้ทึบครับจอด
อ๋อคันเมื่อกี้
คันนี้เหรอ
อยู่ใกล้บขสเลยครับพี่
ดีแม็กสีเขียวนี่ฝั่งขวานี่
อ๋ออันนี้ ขี่ดีแม็กสีเขียวมาเนี่ยค่ะ จอดอยู่นี่ขี่ผ่านไป
ขวามือนี่ครับเห็นป่ะ
ที่แท็กซี่เขียววันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
เมื่อกี้ผ่านไปอยู่นี่
โอ้เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับครับ
ค่ะ
ครับครับ
ครับครับ
ค่ะ
โอเคนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเป็นอะไร
จ้า
ยังไงเดี๋ยวเราต้องขับไปนู่นไหมพ่อ
เอาไปนะครับ
กล้องเดียวเป็นมาค่ะ
โอ้ อย่างเราเด็กใกล้ตีวันนี้รู้สั่งใกล้ตีวะ
ยุ่งยุ่งเหรอ
เหรอ โอ้วันนี้รู้สั่งใกล้ตี เพิ่นแล้วบ่
นี่กล้องเดียวเป็นมาค่ะ เอาสองกล้องเลยวะ
อ่ะ
สองกล่องป้าเอายังเข้าไปเพิ่นเนาะ
เออ
อ๋อ
โอเคโอเค โอ้นี่รู้สั่งอย่างมาละบันเป็ดทานไก่มีบ่ตัวแนวยังเลย
แมนค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เฮ้ยพี่หลังเลย
โอ้ยสั่งนกยูงอีกแล้วน้องคอย อันนี้ยังนี่
นี่วันอะไรกันทั่วไปไปเบิ้งหน่อยจะเห็นเองดินั่งว่าอ่ะ
เออ อันนี้ก็นกยูงเหรอ
ฮะสีขาวเวลาตัวนั้นน่าจะเป็นนกเป็ดมั้ง
เป็นค่ะเชื่อมันนกเป็ดอย่างล่ะ โอ้ไม่หอดเขาจะเอาเขาเกี่ยวมันคุณยุ้ยคุณยุ้ยไปฝ่าเมื่อ
อืม โอ้คุณยุ้ยโอเคแล้วไปไว้ที่บ้านสวนน้อยเลยเนาะ
เออเดี๋ยวไปแกะชมกันว่าจะสวยขนาดใดนะคะ
ไปครับไปไป
มาถึงแล้ว มาถึงแล้วนะคะโทรถามนิลุยแล้วนิลุยบอกว่า นิลุยบอกว่าปล่อยไว้น้ำหมูมันโหลด
โอเคผม
ไปหาหมูมันก่อนเดี๋ยวจังปล่อยเพราะงั้นว่าปล่อยไปโหลด
ใช่มันมีนุ่งตัวเข้าไปบ่
เออน้องยุ่งซุ่มนั่นล่ะหรือว่าต้องเอาหมาซุ่มนี้ไปผูกไว้ก่อนวะ
ไม่ใช่นะ อ๋อ
งวดก่อนสั่งมาพี่น้องขนาดเอาไว้ในกรงเนาะหมาเขาไปกัด
นี่ปล่อยอันนี้ก่อนไหมปล่อยเลยก็ได้เนาะปล่อยเลยเนาะ
บ่แม่นต้องให้เห็นนกยูงซุ่มนั่นก่อนจังปล่อยมันไว้นั่นเด้นกยูง
อ๋อนี่เดี๋ยวมาไงมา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 
เอามันแปลนไว้ น้ำนงยุ่ง มันก็บ่อยู่แล้วตัวนี้ที่มันก็ย่างแล้วอีกตัวนึงอยู่ไสวะ
เฮ้ยเห็นเห็นกันแล้ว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  เออ
มันต้องเอาหมาส่วนนั้นไปผูกบ่วะ
เออแล้วบ่ต้องเลยเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งไอ้เบิ่งไอ้พฤติกรรมมันซะก่อนนะเบิ่งพฤติกรรมมันซะก่อน
เออปล่อยปล่อย ปล่อยเบิ่งก่อน
เบิ่งพฤติกรรมมัน
เดี๋ยวมาชมกันพี่น้องตัวใดสิสวย มันมีสีใดเนี่ยพ่อ
ฮะ
สีขาวบ่ สีใดเนี่ย ว่าแม่นอันโทรบอกให้ไปรับอีหยังอยู่ขนส่งบัดใดแท้สั่งนกยูงมานี่ลุย
ไป เอาแล้ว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 
ว้าย เอาให้มันสิบ่หนีบ่
บ่เนาะทีนี้ไปใส่
หนีแล้วนั่น
เนาะทีนี้ไปใส่
ใส่ พ่อจับมาได้ดี มาเอาล่ะ นี่ลุยว่า เดี๋ยวเขามาจับขามัน จับขามันอย่าเห็นบิน เออ โทรหานี่ลุยแล้วนี่ลุยบอกว่าไปไว้ในกรงก่อน
โอเคโอเค
เพราะว่ามันโตใหญ่มันบ่แม่นโตน้อยคืองวดก่อน
เมื่อกี้ล่ะ สวยไหม
สวยมันบ่ทันได้เรื่องพี่น้องโว้ย
ดู ไปล่ำมา
บ่แฮงย่านมันหนีอยู่
มีหมูแกงน้องกันเนาะเห็นใช่ป่ะ
เออบ่ทันได้เปิดคักซ้ำ
ท่าอะไรบ้างท่าอะไรบ้างกัน
บ่รู้คือกันลืม โอ้ยแฮงย่านมันหนีพี่น้องแฮงย่านถือนี่ลุยวาอยู่เอาออกบ่เปลี่ยนไหนดูสีสีอ่ะ สวย
อ่า ยังไงยังไง
นี่ลุยมักเลี้ยงสัตว์พี่น้อง
สัตว์ไม่ค่อยอยากคอยดอกเพราะว่าคอยปวดสัตว์
จ้า อุ้ยตกใจบางอย่างครับเปิดออกมาหัดปลดโหลดบินบางแข้งแง่กว่าแข้งยามันบ่ไปล่องล่องไกลๆอยู่ แข้งยามันไปไกลอยู่
เออ
นี่เลยว่าเอาไปอัน
ไปไว้ได้กรงเป็ดห่านบ่
ไว้ในกรงผ่านก่อน
โอเคโอเค อีกร่างหนึ่งเด็ก
ตัวใหญ่กว่าหลอกก่อน อุ่นล่างนึงเอาไปไว้เทิงเถียงพุ่น นี่ลุยมักเลี้ยงพี่น้อง นี่ลุยชอบเลี้ยง เลี้ยงเพื่อความสวยงามให้มันมาให้มันมาบินสวยๆ
โอ้มันคือคุณมันจับได้เลยเฮ้ย
ให้มันมาล่ำแผ่น
จอยมันคุณมันจับได้ตัว
ฮะ ให้มันมาล่ำแผ่นสวยๆอยู่บ้านสวนให้เบิ่งเด้อพี่น้อง สีขาวสิบ่ไปอยู่บ่บ้าน เออเข้าไปแน่น่ะ บ่แม่นเปิดนี่บ่ ตัวนี้สีเขียวนะคะตัวนี้สีขาว มันสิอยู่บ่พ่อ
โอ้
หมาสิเข้าไปบ่มันต้องเอาหมาไปผูกไว้เนาะ
บอกมา ผูกก็ได้
บ่ผูกไว้อย่าว่า
ไม่ไกลหรอก
อย่าเว้ามื้อนั้นแบบนี้ล่ะตายคอรอ ให้เราสีขาวมาเจ้าเอาเข้าไปเปิดในพุ่นเด้อมันสิบินออกมา ตัวนี้สีขาวพี่น้อง ห่านแล้วมันสิย้านมันก็สิฮ้องโฮกโฮกโฮกอยู่นี่แล้วบ้านบ่ไปไสแล้ว
ยุ่งกันละ
ไปเจ้าเขาไปพุ่นไปเปิดอยู่ในพุ่นพยานมันบิน บ่เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องตัวนี้มันสิบินบ่ว่าหันตัว สีเขียวบินบักอย่างหันเลย เออ
แฮนมาตอดมาเหรอ
นี่แหล้วเขาก็เอาเขามาไว้ เขาก็ไปป้องมาได้
มันจับง่ายอยู่มันจับง่าย
ตะวันอันมันขุ่นอยู่ด้วยล่ะ
มันจับง่ายอยู่
ตัวนั้นกว้างมากหรอ
เออมาแล้วไปเอามาแล้วว่าหั่น จับได้อยู่มันไปมันบินไปแล้วมันไปแหมบอยู่พุ่นไปแหมบอยู่อันข้างอันหนทางพุ่นอยู่
จะบอกมันไถ่จับซะเลยบอกซะ
แต่ว่าโอดยางไปเอาไปอุ้มเอามันให้จับอยู่
ปล่อยไปซุ่มมูมันมันจะอยู่อยู่
หมู่มันใส่มันย่างโกยๆอยู่พุ่นมันบ่อยู่ใกล้กัน
มันบ่ได้เหมือนหมูเบาหมูเลย
เห็นตัวเดียวแต่สีเขียว มันมาตอดได้ล่ะนั่นเสืออยู่
บอบอมันคุ้นไหมมันจับได้เสยละ
มันสิตอดมันบ่อ้วน
ฮะ
ห่านสิตอดมันบ่
บอบอมันกำลังคุยกันอยู่
โอ้ย
กำลังประธานสัมพันธ์อยู่
คุยกันอยู่ว่าซั่น
กำลังสานสัมพันธ์พันธมิตรใหม่อยู่ อยู่ไผอยู่มันนั่นแหละรายการ
มันก็อยู่แต่มันอยู่ได้อล่ะห่านก็ได้มันบ่มาใกล้มันได้อล่ะ
เออมันเกิดอยู่ไผอยู่มัน รายการ เรียบร้อยครับผมพี่น้อง ยังเจ๋ว แบบสวยนะตัวใหม่คุณพร้อมเลย บินไปบอกไกลบินไปหอดให้หน้าผมเหมือนกันแล่นน้ำออก
ข่อยแฮงย้านมันไปเลยอยู่
ไปตอบไปตอบมันปลอปลอมา
เออแล้วกิน
เออ
เออแล้วกินข้าวอยู่น่ะต้อมแล้วเราก็มาฮอด
สวยสวยสวยตัวนี้คุณพร้อมจับได้พร้อมตัวผู้ตัวนี้
เออเออ
สวยดี
เอาไว้นี่ก่อนพี่น้องให้มันคุ้นก่อนย้านมันบินหนีอีกบ่หั้นบินบักอย่างแรงป๊บมันข่อยแฮงย้านมันไปเลยอยู่ โอ๊ยเสียงดังมากเลยพ่อ บรรยากาศบ้านสวนตอนนี้คือฝนตกนะคะ
พอดีเย็นพอดีก็ไปคุดมั่นมาได้เครื่องมือไปน้องทีมงานไปไปแล้วกลับบ้านไปแล้ว
ทีมงานไปใส่
ฝนตก
เจ้าคูดบ่
คุณเออคุณบ่ได้ต่อฝนตก
เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นบ้านใหม่ผู้จัดการต่อนะคะ
จ้า
นี่เทิงเป็ดเทิงห่านพี่น้องเบิ่งเป็ด เทิงเป็ดเทิงห่าน
ได้ฮะ
มันสิอยู่นำกันบ่พ่อ
เรื่องไหนที่เราเมื่อไหร่
นิลุยว่าไปบอกนะต้อมมาเบิ่งไว้ คันคันห่านตอดมันก็ให้เราปล่อยออกไปไว้นำหมู่มันว่าซั่น
ตามมาต่อ
แต่มันก็บ่ตอดเด้อเนาะ
เดี๋ยวพอยังมึงเด้อ โอเคครับผมไม่ต้อง
เรียบร้อยแล้วนะคะนั่นเอามันไว้นะหั่น เอาไว้นำหมู่เอาไว้นำห่านก่อน เดี๋ยวให้มันเรื่องกันให้มันเรื่องสถานที่ก่อนอย่ามันบินหนีบางหันบินบักอย่างค่ะข่อยตกใจของห้องบักแฮงหนึ่ง
ครับผม ว่าบินลงไปนี่แล้ววิ่งไป
ข่อยย้านมันไปเลยแหม
บินไปปะแกงเนาะเลยไปน้ำเอาขุนเสยจับมาได้เสยละจับได้เสย
เออ
ตัวเก่าจับได้เด้ตัวนั้นตัวนั้นไกลไว้เล่นเออ
บ่ ก็นี่แหละพี่น้องภารกิจด่วนวันนี้นะคะนิลุยโทรมาด่วนมากเลยไปเอา
ไปเอาอ่ะ ครับผม
นึกว่าสิให้ไปเอาหยังอยู่ขนส่งบัดได้แท้เพิ่นสั่งนกยูงมาอีกแล้วนะคะ
ครับผม
เพิ่นมักเลี้ยงตัวพี่น้องเพิ่นมาเพิ่นงามดีเพิ่นมักเลี้ยง
โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วพี่น้องกด subscribe โอ๊ดเยา Channel ด้วยนะครับ YouTube แล้วก็โอ๊ดเยา Family Fan Page ของเราด้วยพี่น้องครับเข้าไปติดตามมันเยอะๆนะครับผมฝากดูด้วยฝากชมด้วยพี่น้องเราก็จะทำคลิปให้ดูอย่างนี้เรื่อยๆนะ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ